สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดบ้านกาชาด on Social Media ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงวันวิพุธสรรพสิทธิ์วงศ์แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยจากศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวทัลไลฟ์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และเป็นหนึ่งในผู้บรรยายในการประชุมแห่งชาติ ด้านสูงวัยและผู้สูงอายุครั้งที่ 3 ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ในวันนี้คุณหมอจะมาร่วมพูดคุยกับเราเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัย มิติใหม่ทางการแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะทุกวันนี้ใครๆก็พูดถึงเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัย แล้วก็คิดไปถึงว่าเป็นการศัลยกรรมเพื่อความสวยความงาม
ค่ะ
จริงๆแล้วเวชศาสตร์ชะลอวัยคืออะไรกันแน่คะ
ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วล่ะก็คือเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยตอนนี้คนสนใจมากเพราะว่าภาษาอังกฤษท่านจะเรียกว่า anti aging แปลว่าต้านแก่ทั้งผู้หญิงผู้ชายสมัยนี้ก็ไม่มีใครอยากแก่เนาะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงปุ๊บเนี่ยโอ้ยไม่พ้นอะคนนึกถึงเรื่องไปฉีดโบท็อกซ์ไหมยิงเลเซอร์ไหมร้อยไหมไหมแต่จริงๆแล้วเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตมากกว่าเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้เลยว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงอยากจะต้านความแก่ต้านความชราหรือว่าชะลอเนี่ยเพราะเวลาเราพูดถึงความแก่ความชรา
ค่ะ
มันก็มักจะทำให้เรานึกถึงสภาวะที่อ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง
อ่า
สุขภาพไม่ดีมีโรคเรื้อรังหลายอย่างแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะแยะมากมายขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยส่งผล พูดถึงแก่ปุ๊บนึกถึงแบบคนที่อ่อนแอสุขภาพไม่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อายุเยอะขึ้นจำเป็นไหมที่จะต้องสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นอีกต่อไปเราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืม
อายุขัยของประชากรไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามวิทยาการการแพทย์ที่มันก้าวหน้าขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างหนึ่งที่เรากังวลก็คืออ้าวถ้าเกิดว่าคนไข้ต่างๆอายุยืนขึ้น
อืม
แล้วคุณภาพชีวิตเขาเนี่ย ดีขึ้นพร้อมกับอายุที่มันเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยจริงๆคือเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อายุ 70-80 คุณยังสามารถทำกิจกรรมที่ยังชื่นชอบได้อยู่มีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ไม่มีโรคค่ะ
คุณหมอคะและหลักการสำคัญในการดูแลสุขภาพมีอะไรบ้างคะที่จะสามารถช่วยให้เราชะลอวัยได้
อย่างที่เราบอกในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชากรส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยเรื่องเคล็ดลับของการชะลอวัยเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เดาคุณแนนอยากเดาไหมว่าจริงๆแล้วคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นหลัก
เรื่องอาหารหรือเปล่าคะ
อุ้ยเก่งนะตอบได้เรื่องอาหารส่วนใหญ่เชื่อไหมว่าจะตอบคำพูดแรกก็บอกว่าอาหารเสริมค่ะ ฉีดนู่นฉีดนี่วิตามินสิคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะจริงๆแล้วเรื่องของการชะลอวัยเนี่ยหลักการจริงๆเนี่ยอยู่ที่เรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิต เป็นหลักเลยเพราะว่าไม่ว่าเราต้องการจะป้องกันโรคไม่อยากเป็นโรคเรื้อรังหรือว่าต้องการจะชะลอความเสื่อมจากโรคต่างๆเนี่ยมันไม่พ้นเรื่องรูปแบบการใช้ชีวิตของเรารูปแบบการใช้ชีวิตในที่นี้เนาะก็จะประกอบด้วย อาหารก็คือเรื่องของการกินอะไรเข้าไปเรื่องของการออกกำลังกาย เรามีกิจกรรมที่ ช่วยส่งเสริมสุขภาพมากน้อยแค่ไหน เรื่องของการนอนหลับแล้วก็เรื่องของการ จัดการความเครียด อันสุดท้ายก็คือความฉลาดในการรู้จักนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ หลักการหลักๆก็จะมีเท่านี้แหละที่ต้องนำมาใช้ค่ะ
อยากจะให้คุณหมอช่วยขยายความนิดนึงค่ะเรื่องอาหารการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็จากไอ้ตัว 5 ข้อที่กล่าวไปแล้วนะคะ เรื่องอาหารเนี่ยถ้าเอาตามหลักการทั่วไปเลยนะ คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ย you are what you eat ใช่ไหมกินอะไรก็เป็นอย่างนั้น โรคต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นโรคจากที่เราทำตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ คือกินอาหาร เพราะเวลาเรากินอ่ะเราเลือกกินตามอารมณ์
อืม
ไม่ได้เลือกกินตามเหตุผลนั้นหลักการการกินอาหารเนาะ มันไม่ใช่แค่ดูว่าอร่อยไม่อร่อย ต้องดูว่าดีกับร่างกายไหม
ค่ะ
ก็เน้นว่าเป็นอาหารหลากสี
อืม
เพราะว่าเวลามันมีหลากสีสีสันต่างๆในอาหารก็จะให้วิตามินค่ะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ อย่างที่2คือทานอาหารที่มันมีกากใยค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่3ก็อย่างที่เราทราบกันดีคืออย่าหนักหวาน แล้วก็อย่าทานรสจัดมาก เพราะเวลาทานอาหารรสจัดมากรสหวานมากเราได้น้ำตาลเกินได้เกลือเกินเช่นกันนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยที่เน้นย้ำนักน้ำหนาเนี่ยก็คือเรื่องของผักกับผลไม้ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยจะกินอาหารของฝรั่งมากขึ้น ก็คือจะทานอาหารที่มันผ่านการแปรรูป แล้วก็เป็นแป้ง แล้วก็เป็นไขมันให้พลังงานสูงเกินความจำเป็น มันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับข้อที่2คือเรื่องออกกำลังกาย
ค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้ายิมวิ่งเหมือนดารานักร้องทุกคนนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่า physical activity หรือว่ากิจวัตรประจำวันที่มันกระฉับกระเฉงพอค่ะ
คุณหมอมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
ก็เนื่องจากว่าวันนี้เรามีระยะเวลาจำกัดเนาะจริงๆอ่ะเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมีรายละเอียดอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีจำเป็นต้องทานไหมสมุนไพรตัวไหนใช้ชะลอวัยได้จริงหรือเปล่า เทคโนโลยีใหม่ๆ มันมีประโยชน์มันมีบทบาทยังไงในการดูแลรักษาหรือว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิต การออกกำลังกายแบบไหนถึงจะดี รายละเอียดเหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีพูดเพิ่มเติมในงานประชุมวิชาการเนาะก็อยากจะให้เชิญชวน ผู้สนใจทั่วไปอะค่ะเข้ามาเยี่ยมชมในงานแล้วก็มาฟังเพิ่มเติมก็จะได้อะไรดีๆกลับไปเยอะเลย
หัวข้อน่าสนใจมากเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย
ด้วยความยินดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยแบบเจาะลึกนะคะ สามารถตามไปฟังคุณหมอบรรยายได้ในการประชุมวิชาการแห่งชาติด้านสูงวัยและผู้สูงอายุครั้งที่ 3 ซึ่งคุณหมอจะมาบรรยายในวันที่ 23 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับวันนี้รายการเปิดบ้านกาชาด on Social Media ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ